มาปล่อยว่าวก็บ่มีผู้เอ่วครับ รบกวนคนข้างเคียงพูนเพิ่นเลิบเพิ่นเลิบนะครับ พ่อใหญ่ยา Channel โอ้ปั๊บเขาโน่จังหน่อยนะเอียง โอเคไปพร้อม เข้าเรียบร้อย หางเรียบร้อย พิกัดอยู่หุ่นครับ ตอกอยู่ข้าเหมือนเดิมนั่นผู้เอ่วมาแล้ว รบกวน อ้าว ไป นำเสือกไป ไป ไปเราเสือกอยู่ใช่หรอปะ อ๋อนนต่อเสือกอยู่นั่น อ๋อ น่ะต่อเสือก เอิ้ง ปูนของเขาเจ้า สักดวงหนึ่งสอง สาม หนึ่ง สองสาม สอง ของผมดวงที่สี่ นี่เสือก อ้าวล้อม แลนว่าวให้เบิ่งครับ ไปยัง ยัง โอ้หมาก็เข้ามา โอ้ โอ้ โอ้ยเดี๋ยวใช้เบิ่งครับ เอาให้เบิ่ง เออ โอ้ เบิ่งครับระดับเสือก โอ้ เอียงกระแทแหละ มาปีนี้คือบ่งามคือเก่าเนาะขึ้นส่งเลยเนาะ โอ้สูงโพดลูกพี่สูงโพดลงมาลงมา ลบลางปันแรง เดี๋ยวขอหยัด ใส่เสือกอีก นี่สิ ขอหยัดใส่เสือกอีกก่อน เบิ่งนะครับเด้อ อ่ะ นี่ใส่เสือกให้เบิ่ง มันถอยลงไปนำเลย มันเสียวมันสิลงก่อนสิห่วม เฟิบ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 ไล่เสือกเส้นเลยยาวๆอ๋อให้สุดเลย เอาฟังสนุ โอ้โหตาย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 ลมแข็ง เอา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 ภาพกีฬามันมัน ตายตายเอียงกระเทเลยอ่ะ สู้ลมมาไหว โอ้ โอ้ยสงสัยว่ากาใส่สุดแล้วครับถ้าลมแนวนี้ โอ้ย อ่ะเดี๋ยวแล้วขอใส่เสือกอีกแป๊บนึงครับหน่อยนึง ต่อเสือกยังเหลือผู้หรอ มันได้ประมาณสามตอน ไปต่อครับไปต่อ ครับลมเริ่มนิ่ง ลมบนเริ่มนิ่ง ขึ้นอัศจรรย์เมืองพี่น้อง เห็นตัววาวครับอุ้ยนอกเฟรมไปเลย อู้ มีเอียงนิดๆครับเอียงสายนิดๆเอียงขวานิดๆลมลมแรงแต่ขึ้นโอ้ลงซะหน่อยลงซะหน่อยมาคือ อู้ลมแห้งของข้าเจ้าก็ สิขาดไว้เลยสนุ เอา ไปเอาเสือกสียักไหนเนี่ย ถ้าลมนิ่งๆขึ้นงามอยู่ครับ ว้าว โอเคเดี๋ยวใส่เสือกอีกหน่อยครับใส่เสือกอีกหน่อย ให้มันอยู่ลมบนดีกว่าลมล่างมันแรง ใส่เสือกใส่เสือกครับใส่เสือก ไป ยาวไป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  อ่ะ ไหลขึ้นมา อ๋อหลานเสือกขึ้นมา โอ้ โอ้ยลม ไปไปไปเอียงไปน้ำลมแล้ว อ่ะ ใส่จักหน่อยมันติดลมบนไปเลย ลมล่างมันหนักโพด พอแล้วไม่ไหว ยืนซ้ำนี่ก็โอเคละ โอ้ลมแรงดึง ดึงไปอยู่ค่ะโอ้ มาตลอด เฮ้ย อ่ะซ้ำนี่กันครับเดี๋ยวจังเบิ่งกันเหมือนเศร้า สนุสิขาดบ่ บ่เศร้าแล้วครับบานนี้ <laughs> เบิ่งเวลาเลย โอ้ยบ่เห็น ให้เบิ่ง ป๊อบโอ้บ่เห็นเวลา นี่บ่ายบ่ายสองเกือบบ่ายสามครับบ่ายสองกว่าเนาะ นี่ เอา ยังอยู่เหมือนเดิมครับ <laughs> สนุน ดังมวนๆแล้วครับเริ่มเริ่มขาดละ โอ้ย ยังถูกอยู่หม่องนี้คือเก่าครับนี่ ซูมให้เบิ่งนะครับนี่ซูม เลยอยู่ เสียวลองครับเนี่ยเอาลองล่ะ เดี๋ยวจะลองดวงใหม่ครับมีดวงขาวอีกดวงหนึ่งสีขาว สนุดังมวนๆแล้วครับ แต่กับพ่อเบิ่ง อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเอาวาล์วลงแป๊บนึงครับ ต้องใส่ถุงมือ อู้ เข็นกลับมาเลย โอ้ย จะเช้าลงในตะบัน โอ้ยตาย ไปไป เอ้ย เจอช่วย บ่ไหวบ่ไหว มัดไปก่อนมัดไปก่อน โอ้ย บ่ไหว โอ้ยจูบ เออ มัดไว้มัดไว้ โอ้ยคมเสือกเอ้า โอ้โอ้โอ้ จะลงได้ครับ จบ เรียบร้อย กว่าสิลงได้ พ่อใหญ่ยา Channel จัดไป โอเค คลิปนี้ฝากไปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปลองว่าวใหม่กันครับบาดนี้ครับผม